ที่พระพุทธองค์อุปสมบทให้ทุกรูปนะครับ
พระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย
ท่านว่าที่เป็น
และพระสงฆ์
เพราะที่เป็นที่ที่มาประชุมพร้อมกันในลักษณะแบบนี้ก็เนื่องด้วยในสมัยนั้นนะครับ
ทั้งหมดนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา มาพร้อมสดับฟัง โอวาทปาติโมกข์จากพระพุทธองค์นะครับ
ประชาชนส่วนมากนับถือศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดู
ณ วัด เวฬุวัน
ในวันเพ็ญมาฆะเดือน 3นะครับ ก็จะมีการประกอบพิธีเขาเรียกว่าศิวาราตรีนะครับ ของพราหมณ์คือพิธีลอยบาตร เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เหล่านั้นนะครับ ก็คิดว่าวันนี้มีความสำคัญครับ ก็เลยพากันมาเฝ้าพระเจ้าโดยไม่ได้นัดหมาย
ครับผม
นะครับพระเจ้าก็แสดงโอวาทปาติโมกข์ก็คือหัวใจของพุทธศาสนาครับ
ครับที่ไหนครับ
ที่จำได้ที่เวฬุวันมหาวิหารนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ นี่มีคนมาสอบแต่บอกถูกต้องเลยนะถ้าไม่ถูกต้องก็ช่วยแก้ไขด้วยลูก
ครับผม
เพราะว่าอายุมากๆมันลืมนะ ครับผม ก็ หลักที่สำคัญนะครับ ก็คือต้องการให้ พระภิกษุ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้ง 1,250 รูปนะครับ ซึ่งหลังจากที่พระพุทธเจ้า ได้ ตรัสรู้ได้สั่งสอนพุทธศาสนิกชนมาประมาณ 9 เดือน
ต่อไป
เมื่อพระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูปซึ่งเป็นพระอรหันต์นะครับ
<coughs> ต่อไปก็จะถวายของหวานแล้วนะครับ
มาประชุมร่วมกัน พระองค์ก็แสดงหัวใจของพุทธศาสตร์
ตอนนี้เวลา 11:25 น.
ครับ ก็มี 3 ประการประการที่
นะครับ
1 ก็คือสัพพปาปัสสะอะกรณัง
อาการยัง
การไม่ทำความชั่วทุกชนิด
ครับผม
นะครับ ทั้งทางกาย ทางวาจาทางใจ ประการที่ 2 ครับกุศลสูปสัมปทา
กุศลสูปสัมปทา
ก็คือการทำความดีหรือการสร้างความดีให้เกิดขึ้น
เสียให้ถึงพร้อม
ครับ
สัจจิตาปริโยทปนัง
ทางกายทางวาจาทางใจเหมือนกันนะครับ
ครับผม
สุดท้ายสจิตตะประโยทปนัง ก็คือการทำจิตใจของตน
ให้บริสุทธิ์
ให้ หมดจด ผ่องแผ้วผ่องใส โดยการเรียกว่า ภาวนาปัญญา หรือว่าปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนาหรือว่าการนั่งสมาธิ นั่นเองครับ 3 ประการนี้ถือว่าเป็นหัวใจทางพุทธศาสนานะครับ